สวัสดีผู้รับชมผู้รับฟังผู้ที่ชื่นชอบในการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ทุกท่านสำหรับช่องเก้าพยากรณ์นี้จะเป็นช่องที่มุ่งเน้นการทำนายการเสี่ยงทายและการพยากรณ์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมให้เชื่อถือให้ยึดถือให้งมงายในเรื่องดังกล่าวหากชื่นชอบชื่นชมถูกใจโดนใจการทำนายก็ดีแนวทางของช่องก็ดีรบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามและพูดคุยแสดงความคิดเห็นที่ช่องเก้าพยากรณ์นี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปการทำนายการเสี่ยงทายการพยากรณ์ในครั้งต่อๆไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลย
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่หางาน ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องการงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ที่ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้กระตือรือร้นในการหางาน ยังไม่ได้ไปสมัครงาน สัมภาษณ์งานถึงเวลาที่จะต้องกลับมามุ่งมั่นตั้งใจตื่นตัว พยายามให้มากขึ้น เพิ่มขึ้นกว่าเดิม ออกไปหางาน สมัครงานกรอกประวัติ ฝากประวัติ ไม่ว่าจะโดยตรงกับหน่วยงาน องค์กร บริษัท หรือจะเป็นทางคอม ทางเน็ต ทางออนไลน์เลือกที่ชอบ เลือกที่เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถ เพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนา แต่ไม่ควรเร่งรีบจนเกินไป ไม่สามารถเร่งให้เร็วตามที่ใจตนต้องการได้ ส่วนคนที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ไปแล้ว รอสัมภาษณ์ก็ดี รอการเรียกเพื่อรับเข้าทำงานก็ดีก็ต้องอดใจ รอคอยเวลา รอคอยโอกาส รอคอยผลลัพธ์เช่นเดียวกัน ใจเย็นๆ เพราะจะเป็นการรอคอยที่มีความหวัง มีแนวโน้ม มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวัง ส่วนคนที่ทำงานแล้ว มีงานทำ ทำงานประจำ งานอิสระ หรือมีธุรกิจกิจการ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาลงมือลงแรง หากมีแผนการอะไร มีโครงการอะไร มีสิ่งที่มุ่งมั่น ตั้งใจอะไรไว้ หากต้องการที่จะริเริ่มเริ่มต้น ก็สามารถลงมือทำได้เลย เป็นช่วงเวลาอันดี มีแนวโน้ม มีโอกาสที่ดี ขอให้เริ่มทำทันที ที่พร้อม อย่าผัดวัน ประกันพรุ่งอาจทำให้เสียโอกาสที่ดีได้ นอกจากนี้จะมีโอกาสได้ขยับขยาย เติบโต ในตำแหน่งหน้าที่การงานภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ หรือจะเป็นการขยับขยายทางธุรกิจ กิจการ การขยายสาขา องค์กร บริษัท ขยายฐานลูกค้า ก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพร้อม การเตรียมการ ความรู้ ความสามารถของตน ด้วยเช่นกัน สิ่งต่างๆ ล้วนแต่มีความเสี่ยง เสี่ยงมาก ก็มีโอกาสมาก ไม่ว่าจะเป็นโอกาสของความสำเร็จก็ดีหรือของความผิดพลาดก็ดี หนทางข้างหน้าที่จะได้พบนับจากนี้ จะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคเป็นธรรมดา แต่จะสามารถใช้ความรู้ความสามารถของตนแก้ไขจัดการสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ไม่มีอะไรที่ร้ายแรงให้เป็นปัญหาที่ต้องกังวลใจ ปลายทางมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้ไม่ควรคาดหวังในเรื่องของโชคลาภลาภลอย เงินที่ได้มาโดยง่าย ได้มาแบบไม่ตั้งใจ ได้มาแบบฟลุกฟลุก เพราะมีโอกาสที่จะผิดหวัง การได้มาซึ่งเงินทองส่วนใหญ่ ล้วนแต่มาจากการทำงาน การลงทุน การลงมือ ลงแรง ต้องใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง แลกมันมา แนะนำว่าในช่วงนี้การเงินจะมีแนวโน้มที่ดี หากมีการร่วมมือกับผู้อื่น การหาหุ้นส่วน การร่วมลงทุนกับหุ้นส่วน มีคนคอยช่วยเหลือ ช่วยคิด ช่วยบริหารจัดการ ช่วยแก้ไขจะได้ผลลัพธ์ที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จ มากกว่าการลุยเดี่ยว เพียงคนเดียว เพราะจะมีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาด เกิดความผิดพลาด ได้โดยง่ายนอกจากนี้ควรใช้ความคิดริเริ่ม ความคิดสร้างสรรค์ หาช่องทาง หาลู่ทาง วิธีการแนวทางใหม่ๆ ต้องกล้าที่จะแปลก แหวกแนว ออกจากกรอบ ออกจากโซนปลอดภัย กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลอง เพราะจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จ ได้เงินได้ทอง ตามที่หวัง ตามที่ต้องการ ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเดินเกมรุกกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ถ้าหากรักใคร ชอบใคร อยากรู้จักใคร อยากสนิท อยากศึกษาเรียนรู้ใคร ก็ถึงเวลาที่จะต้องเร่งรีบในการทำคะแนนทำความรู้จักเข้าไปพูดเข้าไปคุยอย่ามัวแต่กลัวเขินอายหาข้ออ้างโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยเพราะช่วงนี้เป็นเวลาเริ่มทำความรู้จักเริ่มต้นความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาส่วนคนที่ได้สานความสัมพันธ์ได้ทำความรู้จักสร้างความสนิทสนมเรียนรู้ศึกษากันและกันมาแล้วในระยะเวลาที่ผ่านมาหากต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าให้ลึกซึ้งให้มากขึ้นก็สามารถทำได้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ส่วนคนที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสมบูรณ์พูนสุขเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ ปัญหาอุปสรรคต่างๆในด้านความรักสามารถจัดการแก้ไขได้โดยง่ายไม่มีอะไรให้เป็นห่วงให้วิตกกังวลขอแค่ใช้สติกันให้มากเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันรวมไปถึงควรมีช่องว่างมีระยะห่างเว้นที่ให้หายใจให้อิสระให้มีเวลามีพื้นที่ส่วนตัวบ้างก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ราบรื่นเรียบร้อยเป็นไปด้วยดี